มาดูเหตุแม่รายหนึ่งนะคะ ซื้อขนมถ้วยฟูค่ะ ให้ลูกได้กินเข้าไปนะคะแต่ปรากฏว่าลูกติดคอจนเสียชีวิตคาบ้าน เมื่อเวลา 14:30 น.ของวันที่ 19 มีนาคม 2554 พันตำรวจโทดิเรก วังมะนาว สารวัตรเวรสถานีตำรวจภูธรบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี รับแจ้งเหตุมีคนกินขนมและติดคอเสียชีวิต ที่บ้านเลขที่ 154 หมู่ 3 ตำบลดอนกระเบื้อง อำเภอบ้านโป่ง จึงรายงานให้พันตำรวจเอกชาติชายนาถึง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านโป่ง และพันตำรวจโทไพรวันสาเพิ่มทรัพย์ รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวน ได้รับทราบก่อนเดินทางไปตรวจสอบพร้อมด้วยมูลนิธิรวมใจการกุศลและแพทย์เวรโรงพยาบาลบ้านโป่ง ที่เกิดเหตุนะคะเป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้ชั้นเดียว ที่บริเวณแคร่ไม้หน้าบ้าน พบศพนายอุดรมีสังอายุ 58 ปี นอนเสียชีวิตอยู่บนแคร่ไม้ ที่ปากของผู้ตายยังมีขนมถ้วยฟูติดอยู่ ใกล้กันพบถุงขนมถ้วยฟูวางอยู่ด้วย จากการสอบสวนนางเชียงมีสังอายุ 87 ปี แม่ของผู้ตายซึ่งนั่งร้องไห้อยู่ข้างศพว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาไปช่วยงานทำบุญกระดูกของเพื่อนบ้าน และตอนกลับได้แวะซื้อขนมถ้วยฟูที่ผู้ตายชอบมาฝาก จากนั้นก็ได้ผู้ตายนั้นนำถุงขนมไปนั่งกินที่แคร่ไม้หน้าบ้าน ซึ่งตนก็ไม่ได้มองว่าลูกกินไปกี่ลูก จึงได้ยินเสียงคล้ายกับข้าวของหล่น จึงเดินออกมาดูก็พบว่าลูกชายนั้นกำลังดิ้นเหมือนหายใจไม่ออก จึงได้เข้าไปพยายามเรียกลูกชาย แต่ก็ยังดิ้นจนหมดลมหายใจ ตนได้เรียกให้เพื่อนบ้านมาช่วยนำส่งโรงพยาบาล แต่ก็ไม่ทันลูกชายเสียชีวิตแล้ว ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานในเบื้องต้นว่า ผู้ตายอาจจะรีบกลืนขนมถ้วยฟูโดยไม่ดื่มน้ำตามทำให้ขนมถ้วยฟูไปติดลำคอจนเกิดอาการสำลักหายใจไม่ออกและเสียชีวิตในเวลาต่อมาดังกล่าว
ไปเสียเงินไง ไปจ่ายค่าข้าว